บิทคอยน์เนี่ยเป็นสิ่งที่ขมุกขมัวไม่น่าเชื่อถือ แต่มีคนเชื่อถือกับมองว่าเป็นเรื่องทันสมัยนะครับ นะบิทคอยน์ถูกพัฒนาโดยนาย ซาโตชิ นากาโมโตะเป็นใครก็ไม่รู้ เป็นกลุ่มคนหรือเป็นคนก็ไม่มีใครรู้นะแต่เราหลงเชื่อเขาได้เออแปลกดีไหมตั้งแต่ปีห้าสองมาแล้วเนี่ยนะครับนะบอกมีแค่ยี่สิบเอ็ดล้านเหรียญยี่สิบเอ็ดล้านเหรียญของโลกมันจะเอามาแทนเงินทั้งหมดในโลกเราได้หรือ แปลกไหมครับนะหรืออาจจะแบ่งซอยย่อย ถ้าแบ่งซอยย่อยคนที่ได้เหรียญแรกๆเนี่ยมันก็กุมอำนาจแย่เลยสิ อย่างตอนนี้ยี่สิบเอ็ดล้านเหรียญนี่เป็นของนายนากาโมโตะนี่ล้านเหรียญนะนอกนั้นก็ที่อื่นๆอย่างนี้มันแฟร์ไหมนะครับนะมีการส่งต่อบิตคอยน์โค้ดให้กับนายกาวินนะพัฒนาเป็นหัวหน้านักพัฒนาหลักของมูลนิธิบิตคอยน์ไปเชื่อมันคนเดียวได้หรือเปล่าโอ้แปลกดีไอ้มูลนิธินี้มันเป็นมูลนิธิกำมะลอหรือเปล่ามันก็ไม่มีใครรู้เหมือนกันนะครับตรวจสอบได้ไหมไม่มีใครรู้เหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าจะมีเป้าหมายในการกระจายอำนาจควบคุมมันกระจายจริงหรือเปล่า นะตรวจสอบได้ไหมรู้ไหม บอกลงทะเบียนปุ๊บเนี่ยรู้กันหมดเนี่ยรู้จริงเหรอ นะครับนะ แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายไม่มีตัวตนแทบไม่มีตัวตนมีคนตัวตนอยู่คนหนึ่งชื่อนายฮาร์ฟินนี่ตายซะแล้วไม่รู้ถูกฆ่าตายเปล่า ที่ทำคิดอย่างเป็นไสยศาสตร์นิดหนึ่งนะเพราะไอ้พวกนี้มันไสยศาสตร์ทุกคน มันถูกฆ่าตายเปล่าหรือบอกหัวใจอ่อนแรงเสียชีวิตไปแล้วศพถูกเก็บไว้เผื่อวันหน้ามันจะฟื้นขึ้นมาใหม่แบบมัมมี่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยนะครับไอ้พวกนี้มันคิดแบบว่าสายไฟชอบคนนะครับ จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับการที่เราจะพยายามนะที่จะต่อต้านอำนาจรัฐที่ไม่ค่อยเป็นธรรมผมก็เห็นด้วยนะอำนาจรัฐไม่ค่อยเป็นธรรมมันมีเยอะ นะแต่ว่าไอ้ที่คิดอย่างนี้เนี่ยมันมันมั่วหรือเปล่านะครับนะแล้วก็ การกระจายการควบคุมก็ไม่มีหลักฐานอะไรนะครับที่บอกว่าบิตคอยน์เนี่ยนะจะได้มาก็ต้องไปขุดนะมีคนขายเครื่องมือขุดด้วยอย่างที่เมืองจีนนะครับเออมันขุดมันน่าจะขุดเองได้นะแต่มันต้องไปขายให้เขาขุดไม่รู้นะนะมาจากเมืองจีนอาจจะไม่แน่อาจจะจีนเป็นคนทำก็ได้นะครับนะแล้วก็ขุดกันใหญ่เลยเสียพลังงานเสียไฟฟ้าอะไรต่างๆเยอะแยะนะเพราะทำลายสิ่งแวดล้อมนะแต่การขุดอย่างเงี้ยมันไม่ได้เกิดจากการที่เราไปขุดทองคำโอ้นะครับสำรวจแล้วก็ขุดทองคำไอ้อยู่ดีมันก็ไปขุดกันสองเดชอย่างเงี้ยเนี่ยมัน มันไม่ต้องทำหากินอ่ะไปนั่งขุดกันเพื่อที่จะได้ทรัพย์สินมาน่าละอายใจไหมน่าละอายใจไหมน่าละอายใจไหมน่าถามสักหน่อยนะครับนะครับแล้วก็การทำเหมืองเนี่ยนะมันก็อย่างที่ว่าทำลายสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับนะแล้วมันก็ไม่มีมูลค่าอะไรรองรับ อย่างดิจิตอลหยวนดิจิตอลหยวนเนี่ยมันก็หนึ่งหยวนดิจิตอลกับหนึ่งหยวนจริงๆราคาเท่ากันนะ รับประกันได้อันนี้ไม่มีใครรับประกันอ่ะมีแต่ในนากาโมโตะรับประกันนะมันมันจะเป็นพระเจ้ามาอย่างไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้กันนะเราไปเชื่อมได้อีกนะครับนะอย่างทองคำเนี่ยมันก็มีประโยชน์ใช่ไหมใช้กันมาตั้งสี่หมื่นปีแล้วนะสี่หมื่นปีนะย้ำนะครับนะใช้แลกเปลี่ยนนะใช้เป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์ก็สามารถที่จะใช้ได้นะไม่ใช่แค่มาใส่ฟันปลอมเล่นนะครับ นะหุ้นก็มีที่มาที่ไปเช่นมาจาก performance ของพวกบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยทั้งหลายเรื่องของบริษัทต่างๆทั้งหลายเนี่ยครับที่อุตสาหกรรมต่างๆนะหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนเลยนะอย่างแบรนด์ยี่ห้อสินค้าก็ตีราคาได้ผมเป็นนักประเมินค่าทรัพย์สินตีราคาได้แต่อันนี้มันไม่มีอะไรเลย นะไม่นั่งขุดส่งเดชออกมานะแล้วก็บอกว่าราคาขึ้นอยู่กับการเก็งกำไรซื้อขายกันหาสาระไม่เจอนะครับนะแล้วก็คนที่เล่นบิตคอยน์เนี่ยก็หวังแต่กำไรซื้อมาซื้อวันนี้พรุ่งนี้ขายได้กำไรขึ้นไปเรื่อยไม่เห็นเลยมันวันสักวันก็จะตกพอตกไปเราก็คิดว่าเดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันขึ้นที่ไหนได้ตกจนจบเลยนี่นะไม่ใช่มีการติดดอยแบบหุ้นนะหุ้นเนี่ยจะเรียกติดดอยนี่พอไม่ไหวก็เทขายไปก็เจ๊งไปกลายเป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟ นะแมงเม่าบินเข้ากองไฟเนี่ยครับนะอย่างนั้นบอกว่าบิตคอยน์นี่ เรียกว่าปลอดภัยที่สุดในโลกถูกแฮกอยู่เรื่อยๆนะพวกโจรเรียกค่าไถ่ชอบเรียกค่าไถ่ด้วยบิตคอยน์แน่นะ จับต้องอะไรไม่ได้นะครับนะถ้ามันสามารถลงทะเบียนทุกคนรู้หมดเลยใครเป็นเจ้าของอะไรมันก็เอาไปใช้เป็นสินทรัพย์ในการเรียกค่าไถ่ไม่ได้แต่อันนี้มันไปเรียกค่าไถ่ได้นี่แสดงว่ามันเป็นการปกปิดใช่ไหมเนี่ยนี่มั่วๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับนะแต่ก็อย่างที่บ้านเนี่ยนะครับไอ้คนที่ทำเรื่องบิตคอยน์คงจะหวังว่าให้มีการกระจายแล้วก็ต่อต้านพวกรัฐบาลที่มันแบบว่า กลุ่มอำนาจนะครับทางด้านการเงินพวกมหาอำนาจทั้งหลายผมก็เห็นด้วยแต่ว่าไอ้อย่างนี้เนี่ยที่ทำทำมาเนี่ยนะครับน่าจะเป็นเหยื่อมากกว่านะเหมือนกับอ้างศาสนาอ้าง